ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุดรธานีแห่ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปี 2556 พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุดรธานีได้พาครอบครัวบุตรหลานออกไปทำบุญตามวัดต่างๆ เนื่องในวันวิสาขบูชาทำให้วัดหลายแห่งเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนหลายและคึกคักกว่าทุกวัน โดยที่วัดมัชฌิมวาสนายเสนีจิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำข้าราชการและประชาชนร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์พร้อมปล่อยนกปล่อยปลาและฟังพระธรรมเทศนา ส่วนที่วัดศรีคุณเมืองมีประชาชนจำนวนหลายนำอาหารข้าวหวานมาถวายพระภิกษุสงฆ์รวมทั้งฟังธรรมเทศนาเกี่ยวกับความสำคัญของวันวิสาขบูชา ถึงแม้ในช่วงเช้าจะมีฝนตกลงมา แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคในการทำบุญของประชาชนแต่อย่างใด สำหรับวันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาค่ะ เนื่องจากมีเหตุการณ์สำคัญ 3 เหตุการณ์ คือวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันเดียวกัน นอกจากนี้ค่ะ พุทธศาสนิกชนทั่วโลกยังมีการทำบุญตักบาตรทำจิตใจให้ผ่องใส และลดละเลิกอบายมุขอีกนำ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน